ผ้าม่านเข้ามาว่านี่คือเช้าแล้วมึงลุกมึงเป็นไอ้ลูกหมา500เช้า ใจมันขึ้นขนาดนั้น ก็ผ่านขึ้นนั้นพอใจมันเอาจริงๆเขานั่งอีกแป๊บเดียวมันวาบพอมันวาบไปปุ๊บเนี่ยมัน ผ่านเข้าไปเฉยๆเกิดความรู้สึกปิติเกิดความสุขเกิดขึ้นจึงไปพูดถึงว่าไอ้หลวงปู่เสนท่านจึงบอกว่า ทุกเท่าไหร่ถ้าผ่านทุกตรงนั้นได้มากเท่าไหร่จะสุข เนี่ย นี่คือสิ่งที่เป็นทุกอย่างเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาจึงย้ำกับเราด้วยจิตตัวเดียวเท่านั้น จิตมันทำให้เป็นรูปได้ จิตมันทำให้มันกลายเป็นแมงตัวมันเริ่มชอนเข้าไปในหูดัง มันไม่ใช่แบบยุกยิกนะครับมันดัง เข้าไปแล้วมันเจ็บด้วยนะ ตรงเราต้องถอนออกมาเพื่อที่จะเอายังไงเพราะเอามามันก็ไม่มีอ่ะ และแปลกนะจิตอ่ะติดตรงไหนโดนอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่ผ่านมันไม่ได้มันก็จะมาอยู่งั้นเที่ยวเข้ามาอยู่อย่างนั้น แล้วพอมันมาอย่างนี้ปุ๊บท่านก็บอกอีกหมดตัวนี้มันมาแบบใหม่แล้ว เนี่ย มันจะพลิกหน้าเขาเรียกพลิกเหลี่ยมสู้กับเราพอเราชนะมันปุ๊บมันจะพลิกหน้าตัวนี้ขึ้นมานี่คือความแหลมคมของกิเลส แต่ถ้าหลงตรงไหนมึงอยู่ตรงนั้นบางคนนั่งอะ หายจ้อยหลับภาวนาเขาเรียกภาวนอนอยู่สบายหลงแม่ม3 ปีก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่มีปฏิกิริยาให้มึงรู้เลยว่ามึงหลงแล้วนั่งไปนั่งเป็นบ้าอยู่ สุขสบายคนคลอกคลอกนั่งที่นั่งอย่างนี้แล้วแต่ มันปล่อยให้เป็นปี ก็เหมือนที่หลวงปู่เสนบอกอะ พระวัดท่านบอกโอ้ยนั่งถึงเช้าได้ท่านก็ย่องย่องย่องไปดูท่านบอกมันจะไม่ได้ยังไงมันนั่งอย่างนี้แต่หัวมันจดพื้น บอกนั่งแบบนี้3 วันกูก็นั่งได้ท่านว่า ขัดสมาธิแต่เอาหัวชนหมอนนะ